ครับก็สวัสดี บัณฑิตแห่ง มหาลัยสงขลานครินทร์ ทุกท่าน ผมในนามของ คณาจารย์ ในนามของบุคลากรของมหาลัยสงขลานครินทร์ทุกคน วันนี้ขอถือโอกาสแสดงความยินดีกับบัณฑิตของมหาลัยสงขลานครินทร์ ที่ ได้ เข้าสู่ความสำเร็จในชีวิต เข้าสู่การรับพระราชทานปริญญาบัตร แห่งมหาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่ง ปริญญาบัตรของมหาลัยสงขลานครินทร์นั้น เป็นปริญญาที่มีเกียรติภูมิ เป็นปริญญาที่มีศักดิ์ศรี ด้วยเหตุที่ว่ามหาลัยของเรานั้นเนี่ย ยึดมั่นอย่างเหนียวแน่นในเรื่องของ คุณภาพทางวิชาการอย่างแท้จริง ระหว่างที่พวกเราเรียนที่มหาลัยสงขลานครินทร์ คงจะได้รับทราบว่า มหาลัยสงขลานครินทร์นั้น เป็นมหาลัยวิจัย เราเป็น มหาลัยที่มุ่งมั่นในการที่ เราจะเป็นมหาลัยที่มีความรู้อย่างแท้จริงด้วยการทำวิจัย และ ในที่สุดเราก็ได้รับการคัดเลือกจากรัฐบาลไทย ให้เรานั้นเป็น มหาลัยวิจัยแห่งชาติ การที่เราเป็นมหาลัยวิจัยนั้นมีความสำคัญตรงที่ว่า เมื่ออาจารย์ของเรา เรียนต่อจนจบปริญญาโทปริญญาเอกแล้วเนี่ย เขาก็ จะทำวิจัย การวิจัยก็คือการแสวงหาความรู้อย่างลึกซึ้งตลอดชีวิตของเขา ในที่สุดเนี่ยอาจารย์ของเราก็จะมีความรู้ที่ลึก ความรู้ที่แจ้ง แล้วก็เป็นความรู้ที่มาจากภายในของตนเอง เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็จะเป็นสภาพของความเป็นนักปราชญ์ แล้วนักปราชญ์เหล่านั้นเนี่ยก็จะเอาความรู้มาสอนให้กับลูกศิษย์ ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครู จึงทำให้มหาลัยสงขลานครินทร์นั้นเนี่ยมีความ เข้มข้นในเรื่องของ คุณภาพทางวิชาการ แต่ความที่ เรารู้ ว่าถึงแม้ว่าเรามีคุณภาพทางวิชาการ อย่างเดียวก็อาจจะไม่พอ เพราะว่าความรู้ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยต้องเป็นประโยชน์ ต่อสังคม ต่อประเทศชาติ ความที่มหาลัยสงขลานครินทร์นั้นโชคดีตรงที่ว่าบรรพบุรุษของเรานั้นเนี่ยได้น้อม ในพระราโชวาทของสมเด็จพระบรมราชชนกที่ว่า ขอให้ถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง เอามาไว้เป็นจิตวิญญาณของมหาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้มหาลัยสงขลานครินทร์นั้นมีความมุ่งมั่น ที่เราจะเป็นมหาลัยเพื่อประโยชน์แห่งมวลมนุษย์ เราใช้คำภาษาอังกฤษ ว่า our soul is for the benefit of mankind คือจิตวิญญาณของเรานั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์แห่งมวลมนุษย์ ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ย ระหว่างที่นักศึกษาอยู่กับเรา 4 ปีถึง 6 ปีเนี่ย จะเห็นว่ากิจกรรมในการพัฒนานักศึกษาของเรานั้นเนี่ยมุ่งเน้นไปที่ การที่เราจะสร้างบัณฑิตของเรา ให้มีวุฒิภาวะที่พร้อมที่จะรับใช้สังคม ที่จะดูแลสาธารณะ ซึ่งเราเชื่อว่าการรับพระราชทานปริญญาบัตรแห่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นั้นเนี่ยบัดนี้ บัณฑิตทุกคนมีความพร้อม ทั้งความรู้ในทางโลกในทางวิชาการ และความรู้ในทางธรรม ทุกคนมี วุฒิภาวะ มีจิตสำนึก ที่จะดูแลสังคม ที่จะดูแลความอยู่ดีกินดีของเพื่อนมนุษย์ ในการทำงานนั้น ผมมีความเชื่อว่าบัณฑิตทุกคนจะประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงาน ถ้ายึด พระราโชวาทของสมเด็จพระบรมราชชนกที่ว่า ขอให้ถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง เพราะว่าเวลาเราไปทำงาน ถ้าเรายึดในพระราโชวาทนี้แล้วเนี่ย การทำงานของเรา เราจะทุ่มเทให้กับองค์กร ถ้าองค์กรของเรานั้น ต้องบริการให้กับสาธารณชน เราก็จะมีจิตใจที่จะบริการให้กับลูกค้า อย่าง มีมิตรไมตรีจิต และในที่สุด องค์กรก็จะเจริญ และในที่สุดก็จะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของพวกเรากันเองทุกคน ซึ่งก็จะตรงกับพระราโชวาทที่ว่า ลาภทรัพย์และเกียรติยศจะตกมาแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งอาชีพให้บริสุทธิ์ สุดท้ายนี้ผมขอ อำนวยพรให้บัณฑิตของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทุกคน ได้ประสบความสำเร็จ ประสบความสุข ทั้งในชีวิตส่วนตัว และชีวิตในครอบครัว ชีวิตในหน้าที่การงาน ขออำนวยพรให้ ชีวิตต่อไปนี้ได้พบกับสิ่งที่ดีงาม ได้พบกับสิ่งที่งดงาม ด้วยดีตลอดไปตราบนานเท่านาน ขอขอบคุณและสวัสดีบัณฑิตทุกท่านครับ